สวัสดีครับ นี่คือรายการ 5 นาทีมีเรื่องคุย อยากเข้าวงการยาปรึกษาเรากับผมเบนซ์ Pharm Connection สวัสดีครับ ผมเบนซ์จาก Pharm Connection นะครับ วันนี้ก็มาพูดถึง เทคนิคการตอบคำถามสัมภาษณ์งานเข้าวงการยากันนะครับ ก็จริงๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสัมภาษณ์แบบออนไลน์กันหมดละ ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆนิดนึงก็จะมีทั้งคอร์สทั้งมีการติวสัมภาษณ์กับน้องๆที่ อยากเข้าวงการยาช่วงนี้ก็มากันเยอะครับ แต่ว่าก็มีข้อหนึ่งซึ่ง เป็นคำถามคลาสสิกนะครับ ให้เราบอก ข้อดีและข้อเสียของเราเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ข้อดีเนี่ยผมยกไว้อีกที่กันเนาะมีคนเคยผมว่าน่าจะหาได้ละ การตอบว่าเราดียังไงบ้างนะถ้าไปนึกไม่ออกว่าดียังไงบ้างนี่ก็ลำบากละเนาะ ก็อย่างที่บอกครับว่าเราทำงานเป็นผู้แทนครับผู้แทนยาเนี่ยเป็นการให้ข้อมูลครับเราไม่ใช่เป็นพนักงานขายโดยตรงๆงั้น การบอกข้อดี และข้อเสีย ก็เป็นเทคนิคในการ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไม่เชิงขายตรงๆเนาะ ข้อดีอะผม ละไว้แล้วกันเราคงหาได้แต่ข้อเสียจริงๆมีคนถามว่า ไอ้พี่เราจะตอบไงดีถ้าบอกเรามีข้อเสียคนคืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำกับทุกคนเสมอคือว่า เราคงจะไม่ตอบว่าเราไม่มี เพราะไม่มีใครไม่มีข้อเสียครับผมก็มีฮะ แต่ ข้อเสียตรงนั้นถ้าคุณจะบอกเขา ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่า ให้เราตอบข้อเสียของเราอะตอบได้ตอบไปเถอะ แต่ อย่าเป็นข้อเสียที่ส่งผลกระทบกับงานโดยตรงที่เราจะทำ เช่น คุณต้องเป็นผู้แทนยาเนาะเขตต่างจังหวัด แต่คุณขับรถไม่เป็น ประมาณนั้นเป็นต้นซึ่งมันเป็นข้อเสียซึ่งมันเป็นผลต่ออาชีพคุณจะไปทำครับ หรือคุณอาจจะแบบอะไรสักอย่างซึ่งคุณทำไม่ได้คุณ มีผลต่ออาชีพคุณพูดติดอ่างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับหรือว่าเป็นคนแบบ มีบางอย่างที่มันไม่สามารถจะขัดขวางการเป็นผู้แทนยาคุณได้ งั้น ผมมองว่า มันก็ต้อง ก็พยายามแบบ คือจริงๆมันก็ประมาณไหนดีครับจะบอกว่า บางเรื่องบางข้อเสียเป็นทางกายภาพ ซึ่งผมไม่พูดถึงเนาะแต่ทางอื่นเช่นอย่างผมเป็นคนพูดเร็วอย่างนี้ครับ ถามว่ามีผลต่อการทำงานไหม มีบ้างในการ ให้ข้อมูลกับคุณหมอผมพูดเร็วผมก็จะบอกว่า ผมอ่ะมีข้อเสียผมเป็นคนพูดเร็วครับเวลาตื่นเต้น งั้นตอนนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมก็พยายามฝึกพูดให้มันช้าลง นะครับโดยการอาจ จะ มีการใช้พวกเอกสารต่างๆที่บริษัทให้ไว้ในการให้ข้อมูลกับคุณหมอเพื่อให้ลดสปีดของการพูดหรืออ้าปากกว้างขึ้นพูดช้าลงพูดดังขึ้น เป็นต้นครับซึ่งถามว่าโอเคครับสิ่งที่ต้องนอกจากที่เราจะบอกเขาแล้วว่าข้อเสียเราคืออะไรแล้วสองคือ เราต้องบอกเขาด้วยว่าเรากำลัง แก้ไขข้อเสียตรงจุดนั้นอยู่ นะครับ ซึ่ง บอกเชิญในการลงไปเรียนคอร์สปรับปรุงเรื่องของพฤติกรรมอะไรบางอย่าง ซึ่งผมว่าเนี่ย เขาเห็นว่าโอเคนะ เรารู้ตัวครับ การเราบอกข้อเสียเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนยังไง เรามี บางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ดีพอ เรากำลังปรับปรุง ด้วยวิธีอะไร ต้องอธิบายเขาเนาะ ว่าเราปรับปรุงด้วยวิธีอะไร ให้เขาเห็นภาพว่าโอเค เราเห็นละเรามันก็เหมือนเราทำงานนะครับ เราเห็นละว่า เขตมีปัญหา เราก็ต้องหาทางปรับปรุงให้ได้ แล้วต้องรู้ด้วยว่าปรับปรุงยังไง แก้ไขยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งจุดนี้ผมว่ามันเป็นอันหนึ่งที่ทำให้การบอกข้อเสียเนี่ย มันก็เป็นการขายตัวเองแบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งแต่ที่ผมบอกครับว่าข้อเสียเนี่ยมัน ดูเหมือนกับ พี่ต้องเฟกไหมพี่ว่า ผมเป็นคนใจร้อนครับพี่เลยซึ่งจริงๆเนี่ย ถามผมครับมันอยู่ที่สไตล์การตอบมากกว่า คนเรามีสไตล์การตอบไม่เหมือนกันครับ งั้นถ้าคุณจะตอบน้องก็ตอบว่าผมเป็นคนใจร้อน เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ตั้งใจมุ่งมั่นมากบางทีผมว่าทำให้ผมใจร้อนเกินไป ซึ่ง ถ้าบางคนพูดอาจจะดูเหมือนเฟกฮะแต่คนพูดอาจจะดูเหมือนกับจริงๆจังๆก็ได้งั้นคุณต้องปรับ สไตล์ครับ สไตล์การพูดของคนเราไม่เหมือนกันครับ การ ยิ่งในการพูดแบบสภาพแบบออนไลน์เนี่ยบางที concentration เขาอาจจะไม่อยู่ที่หน้าเราก็ได้ อาจจะหูฟังเราอยู่แต่ตาอาจจะแป๊บแป๊บแป๊บไปไปมามาอย่างเงี้ยซึ่ง การที่เราบอกข้อเสียเนี่ยให้บอกให้ชัดนะ อย่าให้เขาฟังแค่ประโยคข้อเสียแล้วเขาฟังอื่นไม่ชัด นะครับงั้นพยายามพูดให้ชัดและช้า ในเรื่องของข้อเสียของเรา ให้เขารู้สึกว่า เรากำลังแก้อะไรอยู่ นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ถามก็ไม่ต้องตอบเขานะฮะไม่ถาม พี่ครับ ผมมีข้อเสียจะบอกพี่นะครับ ไม่ต้องบอกเขาก็ได้เขาไม่ ถ้ากลายว่าเขาอยากจะรู้ข้อเสียแล้วมากกว่าข้อดีแล้วนะครับ อย่าลืมครับ การขาย การให้ข้อมูล เราเน้นที่ benefit นะครับง่ายๆครับหมายเรา turn feature เป็น benefit ให้ได้ เรา turn ตัวเอง ให้เป็น benefit ต่อองค์กร ต่อตำแหน่งของเราให้ได้ นั่นคือโจทย์ครับ ถ้าเกิดน้องทำได้ดี น้องก็จะมาปรับการ turn feature เป็น benefit เนี่ย ไปในการทำงานได้ด้วย อยู่ตรงไหนก็ใช้ประโยชน์ได้ครับ เพราะอย่าลืมครับเขาบอกว่าชีวิตเราคือการขายครับ ถ้าคุณขายเป็น คุณขายเก่ง คุณให้ข้อมูลได้ดี ชีวิตนี้คุณจะไม่ลำบาก นะครับผม ขอให้คนโชคดีครับ สวัสดีครับ